ปิดเผยวิกฤตมะเร็งลำไส้ฆ่าชีวิตคนไทยอันดับ 3 ของประเทศ มีผู้ป่วยรายใหม่ถึง 11,496 รายต่อปี เมื่อนำลำไส้มาคลี่รวมกันความยาวจะสูงถึง 1 สนามฟุตบอล แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าอาหารที่คุณกินหมักหมมอยู่ในลำไส้ นานวัน 10 ปี 20 ปี 30 ปี แล้วมันจะมากขึ้น สิ่งเน่าเหม็นอยู่ในท้องคุณมากขึ้น อาการท้องผูกนำไปสู่โรคมะเร็งลำไส้ ปวดท้อง ขับถ่ายไม่ออก อุจจาระสะสม อันตรายมากๆ พรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ Fibrotic ความสบายที่รู้สึกได้จากข้างใน
ผมอยากจะบอกว่าผลลัพธ์ของซองเล็กๆซองนี้นะครับ Fibrotic work มาก เหตุผลเพราะอะไรครับ ผมเนี่ยก่อนหน้านี้มีปัญหาครับ ก็คือต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ หมอบอกว่าเป็นลำไส้ตัน ตอนแรกเราไม่เข้าใจหรอกครับว่าไอ้คำว่าลำไส้ตันมันเป็นยังไง แต่ว่ามันปวดมาก มันอึดอัดมาก มันกินอะไรแทบไม่ได้ แล้วต้องนอนโรงพยาบาล เกือบจะโดนผ่าตัดนะครับ ผมไม่ค่อยเคยสนใจเรื่องดีท็อกซ์สักเท่าไหร่ แต่พอร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ผมเริ่มรู้สึกว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณ Fibrotic ครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมน้ำหนักขึ้นถึง 7.5 กิโลนะครับ จาก 69 เนี่ย ผมขึ้นมาถึง 75.5 ผมอยากจะบอกว่าหลังจากผมกิน Fibrotic กล่องนี้นะครับ ซองนี้นะครับ ก็คือ 1 ซองนะครับ ละลายน้ำก่อนนอน 1 แก้ว ภายใน 8 ชั่วโมงจะ effective ทันที แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็คือผมเอวคอดลง ผมหน้าเรียวขึ้น ก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะรู้ว่าผมจะมีเหนียงตรงข้างคออะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมหน้าใสขึ้น ขอบคุณ Fibrotic ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอยากให้คุณลองจริงๆ ลองแล้วจะรักครับ Fibrotic